สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มาแล้วครับอาพงก้นโกอีสานฟิชชิ่งครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็มา สวยๆจักหน่อยครับประมาณบ่ายสิบ่ายสองแล้วครับ มื้อนี้ก็สิได้มาอยู่หมายเก่าครับมาล่าวังปลาในครับมาถล่มวังปลาในครับ เพราะว่ามาค่ำครับมื้อนี้ครับเมื่อเช้าติดภารกิจครับบ่ได้มามื้อนี้อาจจะมาช่วงบ่ายครับ มื้อนี้ก็มาคือเก่าแล้วครับมากับบ้าวอัดครับผมบ้าวอัดครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่ครับบ้าวอัดครับ มื้อนี้มาสองคนครับมาล่าปลาในครับมื้อนี้ครับมื้อนี้ กะว่าคิดว่าสิมีตัวใหญ่อยู่ครับมื้อนี้ครับ เป็นยังไงครับ รอลุ้นรอติดตามเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ
กำลังปั่นไงครับ
สำหรับพี่น้องผู้ใดเขามาเบิ่งแล้วก็ขอบบุญขอบคุณครับที่เขามาเบิ่งซ่องน้อยๆของเราครับอาพงคนโกอีสานฟิชชิ่งครับ ผู้ท่านติดผู้ใดบ่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ฝากกดได้เด้อพี่น้องเด้อ ที่ได้มียอดไลค์ยอดคนเบิ่งนำเขา <laughs> เดี๋ยวสิได้เฮ็ดหาละ เดี๋ยวสิได้ไปหาลาปลาในให้พี่น้องได้เบิ่งครับ แต่มื้อนี้ก็บ่หลายใหญ่ห้างครับพี่น้องครับเฮามาลุ้นนำกันครับ ว่าสิได้บ่ได้ครับมื้อนี้ครับ ครับพี่น้องครับนี่คือไม้ปลาในครับ ที่เฮาเคยมาตบครับ ก็สร้างแตกมาแล้วครับไม้นี่ครับ มื้อนี้ก็เฮาก็สิมาซ้ำไม้เก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาสองคนครับมื้อนั้นมาผู้เดียวหลุดหลุดหลายตัวครับมื้อนี้มาสองคนสิเอาให้อยู่ครับ เป็นยังไงก็รอลุ้นรอติดตามมันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ เอาไปลุ้นไปนำกันครับ ครับ รอครับพี่น้อง เดี๋ยวป๋าใหญ่สิมาให้พี่น้องเบิ้งมื้อนี้ละ
เป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
นี่สอบ มาเร็วมาเร็วจุบังก๊ก มาไหนมาไหนมาไหนใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ใส่ด้วยดิ ฮะ มาแล้วปลาแล้วปลามาแล้วปลามาแล้ว อืม วัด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 ของนี่ มาแล้วครับพี่น้องครับมาแล้วครับ มันของนี่ มันบริของนี่ มาอีกแล้วครับ โชว์เลยโชว์เลยโชว์เลย ผลงานแรกผลงานแรก
แต้มแรกแต้มแรก ประมาณโลเกือบสองโลครับตัวนี้
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วตัวที่สองมาแล้วครับ ครับพี่น้องครับ ปลานิลครับตัวที่สองครับ <laughs> สองแต้มแล้วครับวันนี้ครับ รุ่นต่อครับแต้มที่สาม้
โอ
เอาเร็วเอาเร็ว ดึงเลยนั่นดึงเลย ไม่ใช่วะ เอาละครับพี่น้องครับตัวสามมาอีกแล้วครับ อย่าไปงัดแบบนั้นไหม ฮะ อย่าไปงัดแบบนั้นไหม ฮะ สู่สู่เขาต้องสู่เขาต้องปล่อยมันน้อยก่อน เฮ้ยรุดครับพี่น้องครับ ว่านี่พ่อหนารุดนะ ปากสิ นะ ปากเสียงงานแห้งโอ้ ครับพี่น้อง ยกที่สองครับพี่น้องครับ ย้อนย้อนไหล ลุ้นกันต่อครับ ยังไม่ติดต่อเนี่ย เพราะถ้ามันหันหลังเลยมันก็ไปมาเบ็ดเลย ใส่แบบนั้นไปเลย โอ้ยมันขึ้นแบบบาป ได้ เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาหน่อยเลย เกือบหมด ตัว โอ้ย ไหน ตัว เป็นตัวอยู่เลย มาแล้วครับพี่น้องครับมาแล้วครับ ป้าวันนิ่งแท้ เอาอีกแล้ว กัดหนึ่งมาอยู่ครับ กัดหนึ่งมาอยู่ ไป ไปไหน ฮะ โอ้อยู่ครับคันหนึ่งพออยู่ครับไม่คันไม่ครับ มาแล้วครับพี่น้องครับ ปลาในครับปลาในครับ
เพี้ยน
ฮะปลาปลาตะเพียนครับพี่น้องโอ้ยบ่เพียนโอ้ ปลาตะเพียนใส่งามครับนี่เยี่ยมครับเยี่ยม ครับไปจัดไปสามแต้มแล้ววันนี้ มาแล้วครับ ครับ ไม้ดัง ไม้พบจัดเฮ้ย ฮึบอยู่อยู่ ฮะ ฮะ อยู่เอาละครับอยู่อยู่บ้านนี่ครับ ไปไหม โอ้ยใส่โอ้น้ำก็เลยต้นเลยเห็นร้านขาวๆอยู่น่ะ เพี้ยน ไปสวยครับ โซ่หน้ากล้องโซ่หน้ากล้อง
ครับ ไปไป เพี้ยนลูกเหมือนใคร
หลบมุมกล้องครับหลบมุมกล้องครับไม่ตัวครับ อยู่ปะ อ่ามาอีกแล้วครับโอ้ เอาโซ่ด้วยโซ่ด้วย นี่
เดี๋ยวแต่เพี้ยน
ตะเพียนครับผม <laughs> แต้มที่เราได้เราโอ้ได้หลายตัวแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย โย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  ไอ้ยี่ชัดเจนชัดเจน อะ เอาเอาเนี่ยเอาขึ้นไม่ได้ด้วย เอาขึ้นนี่เอาขึ้นนี่ได้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมาครับพี่ ฮะ ฮะ เอาขึ้นได้แล้วว่ะ เก็บดิเก็บดิ โอ้ยวะ รอบอยู่หรอ สัญญาครับพี่น้องครับสัญญาครับสัญญามากครับ ตัว นี่ไม่หัก เอา ถ่ายรูปบ่ถ่ายรูปบ่
โอเคครับตัดเลย
โอ้ย เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีกไม่เห็นสัตว์
ครับ
สัตว์ไงพี่น้องสัตว์ไง มาแล้วครับ
แล้ว
โอ้สัตว์ที่ตามหาครับ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งกันเลย ถ่ายภาพนิ่งกันได้ หลังจากเรียนสัตว์ใหญ่ไปครับพี่น้องครับล่อยครับมันสิมาบ่มาครับ มาแล้วหนึ่งตัวตัวใหญ่ เนี่ย ฮึบมาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ฆ่ากันแม่ล่ะ อ่าปลานิลครับ นินครับนิน เอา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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอา ดึงดึงดึง โอ้โห ดึงสาวเงาเด้อ เด็กแว่นครับเด็กแว่น เด็กแว่นมาอีกหนึ่งตัวครับโอ้ยตาย <laughs> เก็บวันแค่นั้นพอถึงเที่ยวมี ไปเอาไหม กันเลยนะ เด็กแว่นครับพี่น้องเด็กแว่นไม่แล้ว เด็กแว่นพี่น้อง โอ้ยมาวัดเด็กแว่นเลยเมื่อกี้ อ่าครับ เด็กแว่นครับเด็กแว่นมาแล้วเด็กแว่น งาน โอ้ อันนี้ใส่เงี้ยเลย
นี่ปลานิล
ครับหลังจากเงียบหายครับ แล้วก็มาให้เราได้ กระชุ่มกระชวยนิดจักหน่อยครับ รอลุ้นแต้มต่อไปครับ โอ้เนี่ยดูพี่ตัว ออดออดออด เด็ดเจ้า โอ้ยบักใหญ่วะหันกล้องดูหันกล้องหันกล้องมาหันกล้องมาเว้ยหันกล้อง
เห็นอยู่
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นอยู่
โอ้ยพี่น้องมันลอยครับมันลอยเห็นป่ะเห็นป่ะ พี่น้องครับมันลอยครับมันลอยครับพูดอ่ะ ปลาวัดเยอะอยู่พูดอ่ะ มาแล้วครับพี่น้องครับ ฮะ รู้ป่ะ ฮะ โอ้ เอา มันใส่นี่นี่โตตัวดิ เอาละครับ ทีนี้ไอเด็กแว้นมาอีกตัวครับพี่น้อง อ๋อไม่ใช่แว้นนี่ว่า ไม่แล้วครับพี่น้องครับมาแล้ว ปลานิลครับ นี่ เดี๋ยว รอบสุดท้ายครับก่อนจะกลับบ้านครับจะมีตัวบ่มีตัวมีแต้มบ่มีแต้มให้รอลุ้นกันครับ อืม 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 น้องครับแต้มสุดท้ายปะครับ เห็นปะ เป็นแต้มสุดท้ายปะ เอาครับมีตัวครับมีตัวครับพี่น้องครับ น่าจะเป็นแต้มสุดท้ายครับ ไปครับว่า โอ้ยไปแล้วก็เด็กแว้นครับ <laughs> ไป ปลาขาวครับพี่น้องครับ นี่ครับนายจะเป็นแต้มสุดท้ายของเราครับ <laughs> ครับพี่น้องครับ สุดท้ายท้ายสุดครับพี่น้องครับเวลาคำค่อยลงมาแล้วครับสี่หกโมงแรงแล้วครับ มื้อนี้ก็สิได้เก็บของกลับบ้านกลับซองแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้ว่าสิมาล่าปลาในครับปลาในก็ เขาอยู่แต่ว่าเขาว่าหลายครับตัวหนึ่งสองตัว <laughs> ลังเทียก็รุดครับ มันก็บ่คือคืดครับไม้นี่ครับ บางมือก็เขาบางมือก็บ่เขาก็เป็นจังซี่แหละครับตัวปลาครับแต่ว่าก็มีปลาอื่นเขาอยู่ครับถึงปลาในบ่เขากับปลานิลปลาตะเพียน ก็เขาอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาผลงานมาโซ่พี่น้องครับมื้อนี้ครับมื้อนี้มีปลาใหญ่ครับปลาในใหญ่ตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวรอเบิ่งครับ ครับผมพี่น้องครับ นี่คือผลงานของเรามื้อนี้ครับโอ้ พี่น้องครับ เดี๋ยวเสียวสันใหญ่เบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ของเราก็ได้ครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเด้อพี่น้อง เฟซบุ๊ก อาพงคนโกอีสานฟิชชิ่งครับพี่น้องครับพาพี่น้องไปตกปลาทั่วไต้หวันครับ ไปเรื่อยหมายใดที่มีปลาใหญ่ครับ กับบ้าววัดครับ
มามามา กันนะครับ
เดี๋ยว
หน้าเจอกัน
เดี๋ยวมื้อนี้เอาซ้ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมครับ บ๊ายบายครับพี่น้องครับ